สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ครับพาท่านผู้ชมมายังสวนคนเกษตรจชตนะครับเป็นแปลงทุเรียนระยะชิด เป็นแปลงมูซังคิงนะครับ3x10 เมตร ก็รอบนี้มาช้าครับปกติ1 เดือนนะครับจะต้องตัดหญ้าอย่างน้อย1 ครั้ง ปรากฏว่า ทุเรียนเริ่มขอปุ๋ยนะครับ หลายคนเคยถามนะครับเคยถามผมก็ จำได้ก็เลยวันนี้มาตัดหญ้าแล้วก็เลย ทำคลิปซะเลยนะครับช่วงนี้ก็ 17:40 น.นะครับเลิกจากงาน เห็นแดดไม่ร้อนนะครับ ให้ท่านชมนะครับทุเรียนขอปุ๋ยเป็นยังไงนะครับ ท่านดูครับนี่ใบของเขาจะเริ่ม ที่จะแทงยอดใหม่มานะครับ นี่นะครับจะเริ่มแทงยอดใหม่มา เพราะนั้นการที่เขาจะแทงยอดใหม่รอบใหม่ จากที่เราได้ใส่ปุ๋ยไปเมื่อ45 วันที่แล้วนะครับ ที่จริงเดือนหนึ่งเราต้องใส่ครั้งนะครับนี่ ยอดเริ่มมานะครับพอยอดเริ่มมาอย่างนี้นะครับ เขาต้องการพละกำลังนะครับแต่ดูใบของเขานะครับ เริ่มจืดหน่อยๆนะครับเริ่มจะไม่เข้มไม่สดใสนะครับ นะครับเราก็ต้องให้ปุ๋ยนะครับต้องให้ปุ๋ย มาดูต้นนี้เห็นชัดเลยนะครับ นี่นะครับต้นนี้เห็นชัด นี่นะครับน่าเห็นไหมใบเขาลุ่ม กล้านไปเลยนะครับใบนี้กล้านไปเลยไม่สวยนะครับ นะครับใบนี้เหลืองเริ่มเหลืองเลยนะครับ ก็หลายคนถามมา ทุเรียนผมใบเหลืองเป็นไงนี่แหละครับ ก็คือเราให้ปุ๋ยไม่ทันกับความต้องการของเขานะครับ เพราะว่าทุเรียนอย่างน้อยๆ1 เดือนนะครับจะต้องให้ปุ๋ย1 ครั้งนะครับ นี่คืออาการทุเรียนขอปุ๋ยนะครับไม่มีอะไรนะครับบางท่านเห็นทุเรียนผมใบเหลืองทำไงนะครับ ก็ให้ปุ๋ยแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ก่อนให้ปุ๋ยทุกครั้งนะครับจะต้องตัดหญ้านะครับ ผมได้ทำการตัดหญ้า หมด ทั้งแปลงนะครับแต่ว่าเป็นการตัดระหว่างร่องนะครับ ระหว่างร่องใช้รถนะครับตัดระหว่างร่องอย่างนี้ นะครับทีนี้ก็เหลือตรงแถวของต้นนะครับ แถวของต้นอย่างนี้นะครับมันเหลืออยู่ ก็ต้องใช้เครื่องช่วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้โดนโคนต้นนะครับ นี่นะครับก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้เพียงแต่ นึกขึ้นได้ว่าหลายคนถามมาบ่อยนะครับว่าทุเรียนเป็นไร นะครับก็คือขอปุ๋ยนั่นเองนะครับ ต้นนี้คือปุ๋ยพอเหลือบ้างนะครับ ก็พยายามที่จะแทงยอดมาอย่างที่ผมบอกแต่ต้นนู้นไม่แทงเลยครับเริ่ม นิ่งเลยนะครับเพราะว่าเราให้ปุ๋ย ไม่ทันกับความต้องการนะครับเพราะนั้น ก่อนจะให้ปุ๋ยทุกครั้งนะครับเราก็ต้องตัดหญ้าก่อนนะครับ ตัดหญ้าก่อนนะครับตัดหญ้า วันนี้ก็พามาให้ท่าน ได้หายสงสัยนะครับ ทุเรียนเขาขอปุ๋ยครับ ไม่มีอะไรมาก บางท่านนี่ตกใจเห็นทุเรียนเริ่มใบเหลืองนะครับ ขอปุ๋ยครับ นี่ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ นี่ผมตัดระหว่างร่องอย่างนี้นะครับด้านนี้เมื่อกี้ผมได้ตัดบางแล้วนะครับ ได้ตัดมา แต่ด้านอื่นยังไม่ได้ตัดนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ มืดแล้วครับ ดูไม่เห็นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ หรืออยากจะได้ปุ๋ยทุเรียน เล็กนะครับ ก็สอบถามพูดคุยกับผมได้นะครับ ทางสวนก็มีปุ๋ยสูตรของทางสวนนะครับ เป็น สูตรปุ๋ยสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ แล้วก็ยังมี กล้าพันธุ์ทุเรียนมูซังคิง นะครับ ตอนนี้เหลือไม่มากนะครับ เป็นรุ่น 120 เซนนะครับ เหลือไม่มากแล้วท่านที่สนใจนะครับ ชุดนี้ก็ ทักทายกันมาได้นะครับ ไม่นั้นรอรอบหน้าปีหน้า ก็จะเริ่มต้นที่ 60 เซน นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ 60 เซนนี่เป็นปลายฤดูกาลพอดีนะครับ เหลือประมาณ 100 ต้นสุดท้ายนะครับ ไม่เกิน 100 ต้นนะครับ ใครอยากจะได้มูซังคิงท่านดูนะครับ เลี้ยงง่าย ดูแลง่ายนะครับ นี่ต้นนี้เขาพอมีกำลังอยู่บ้างนะครับ แต่ต้นนู้นหมดเลยนะครับ หมดเลยต้นนี้เขาก็พยายาม แตกยอด แต่ต้นนู้นหมดเกลี้ยงเลย เพราะนั้นเราต้องรีบนะครับ รีบมาตัดหญ้า ก็ง่ายๆครับ1 เดือนครั้งนะครับ หรือขยันก็20-25 วันครั้ง แต่ผมเวลาไม่ค่อยมีนะครับ ก็งานหลวงบ้างนะครับ งานราชก็อาศัยวันว่างนะครับเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ